หนุ่มหล่อ
สวัสดีครับผมสรศักดิ์ถวันบัวนาคครับ twenty-four Hibiz คลิก
นี่
ใช้ได้ใช้ได้ คึกคักนะครับก็ คือเอาส่วนตัวก่อนนะครับก็คืออ่าจากก่อนหน้านี้นะฮะประวัติส่วนตัวก็คือทำงานเป็น พนักงานทั่วๆไปนะครับก่อนหน้าแล้วก็ หลังจากนั้นในช่วงที่ทำงานเนี่ยเรารู้จักธุรกิจเครือข่ายมาแล้วนะฮะเจ้าใหญ่ของเมืองไทยก็ก็มีสมัครมีใช้สินค้ามาแล้วนะครับก็ยังทำทำอยู่หลังจากเป็นพนักงานประจำ ก่อนหน้านี้นะครับคือตอนนี้ก็ออกมาเป็นเจ้าของกิจการนะครับหลังจากนำประสบการณ์จากการเป็นพนักงานประจำก็มาเป็นเจ้าของกิจการนะครับแต่ว่าเจ้าของกิจการนะฮะทุกท่านที่เคยเป็นอาจจะทราบนะครับหนึ่งเงินทุนนะครับสองเรื่องความเสี่ยงนะครับสามค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นในองค์กรของเรานะครับแล้วก็การทำงานเนี่ย มันก็เหมือนกับงานทั่วไปก็คือเราไม่สามารถที่จะหยุดได้นะครับเรามีพนักงานที่ต้องดูแลนะครับเรามีและในส่วนของสินค้าที่เราผลิตเนี่ยเราก็ต้องดูเองนะครับคือเราก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมทำเองมันทำยากจังนะครับสินค้าในบางอย่างเราผลิตเองนะครับเป็นเป็นแบรนด์ของตัวเองเขาผลิตเองก็ต้องคิดแบบนะครับดีไซน์ออกมาแล้วก็ขั้นตอนการผลิตนี่มันยุ่งยากซับซ้อนมากนะครับกว่าจะเป็นสินค้าหนึ่งชิ้นซึ่งเราก็มองว่า ถ้าเกิดเราซื้อมาขายไปมันก็ดีนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าการแข่งขันในตลาดมันค่อนข้างสูงนะครับซื้อมาแล้วไปขายต่อราคาก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับซึ่งปัจจุบันการแข่งขันเนี่ยบางบางทีสินค้าที่เราส่งเข้าไปนะครับมันอยู่ใน modern trade นะครับซึ่ง modern trade ก็กดราคาเราเพื่อขายให้กับลูกค้าราคาที่ถูกนะครับก็เป็นปัญหาแล้วก็แต่ละเดือนอ่าเราจ่ายเงินเดือนลูกน้องอ้าวเดือนนี้ค่าใช้จ่ายค่ารถ แล้วการขายสินค้าใน modern trade มันจะมีค่าพวกอ่าเขาเรียก rebate นะครับมี rebate มี agreement นะครับมีค่าโน่นค่านี่ ครั้งหนึ่งสินค้าต่อตัวเนี่ยเราต้องเสียให้กับ modern trade ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก่อนที่เป็นสินค้าฉะนั้นนี่คือปัญหาในการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับทีนี้เราก็เลยมองว่าธุรกิจอะไรเนี่ยที่มันง่ายกว่านี้นะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย มันไม่ต้องลงทุนมากนะครับแล้วสินค้าเนี่ยไม่ต้องผลิตเองคือมีคนผลิตให้เพียงแต่ว่าเราทำหน้าที่ในการจัดจำหน่ายกระจายจ่ายแจกให้กับลูกค้าถามว่าเราขายคนเดียวมันยากไหมยากแต่ถ้าเกิดเราเพิ่ม เพิ่มคน ที่จะมาช่วยเราขายเนี่ยมันง่ายไหมมันก็น่าจะง่าย แล้วคนจะไปหาที่ไหนเอาจากคนที่เรารู้จักก่อนถูกไหมครับเพื่อนเรามีญาติพี่น้องเรามีแล้วการที่จะไปแนะนำคนเนี่ยแนะนำยังไงอยู่ๆไปบอกเขาใช้เลยไหมไม่ได้เราต้องลองกับตัวเราเองก่อนเมื่อลองแล้วชอบไหมชอบชอบแล้วถึงบอกต่อนะครับมันก็ถึงเป็นที่มาของอายาลาซึ่งธุรกิจเครือข่ายบริษัทอื่นเนี่ย
โอเคครับปรบมือได้ครับเยี่ยมมากเลยพูดได้ดีมากเลยนะเดี๋ยวส่งต่อเราส่งต่อไปครับพูดได้ดีมากเลยนะครับยอดเยี่ยม